มีการไหว้ศาลด้วยเหรอวันนี้
จะได้ของ
เหรอพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนี้ซะด้วยสิ
ชุดพี่ทิมโคตรเหมือนลุงแก่ๆเลยอะ
ขวานตัดไม้ถุงมือเก็บทุเรียนมีดตัดกล้วย
ตัก
ลวดไม้สอยมะม่วง ซื้อมาหมดเลย
ยกเว้นลำโพง
ไอ้สัตว์เงินไม่พอซื้อตังค์ไอ้ซื้อตังค์อะไรวะ ไม่มีตังค์แล้วตังค์ <laughs> เหลืออยู่308อีสัตว์
มันจะเก็ตยังไง
ไม่รู้ก็กดใช้ไงลองกดใช้ดู
เนี่ยกดใช้แล้วเนี่ย
เราเช็คขีดก่อนขีดแดงเหลือเท่าไหร่
สีแดง ครึ่งหนึ่ง
มาเติมก่อนมาเดี๋ยวไม่ได้
อันหนึ่ง อันหนึ่งไม่เป็นไร
เอาไปอัปเกรดเตียงเลือดเหลือเท่าไหร่คะ
ดูยังไงอะคะ
สีเขียวขีดสีเขียว
เอ้าเหี้ยตาย
น่าจะเลือดหมดหลอดแล้วแหละดูทรง
ผมจะเรียนอะไรอ่ะ เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ
จริง
มันต้องตอบคำถามเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออแลก
อ๋อ
mathematic อะ mathematic อะได้ปะตอบเป็นปะ
ใบเกต
ได้ครับผมอย่าง yellow
เฮ้ยเรา สีเหลืองอะไร
อันนี้ผมจะจบด็อกเตอร์แล้วเอาไงอ่ะ
เกิน
อายุเท่าไหร่แล้วสามคนอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ของผม12ครับ
12อะครับ
ครับ
พูดความจริงนะเราพูดความจริงนะ12อะครับ
<laughs>
เอ้ยเรียนเสร็จแล้วกินเหล้าเว้ยกินเหล้าเว้ยเรียนเสร็จแล้วกินเหล้าเว้ยโอ้โหเพลงแม่งตืดๆเลยมาเงียบชิบหายเลยอ่ะเฮ้ยเมื่อไหร่จะไปทำงานไปทำงานบ้างทำงานบ้าง
ไม่ว่า
work work อะ you know อะ
เอาหางานทำมั่งไอ้เหี้ย work work ไอ้สัส
เอ้ยไปไปไป
ชื่อทีมก็ได้นะ
มันจะมีคนจำได้ไม่ใช่หรอ
ไม่เอาเดี๋ยวมันมีคนจำได้
เออ
เชี่ยวไม่ค่อยอินว่ะอย่างเงี้ยระบบแก๊งเนี่ยรู้สึกขนลุก
ว่าไงนะสุดหล่อ
เออครับหล่อว่าครับสวย
<laughs> Baby girl
<laughs> baby girl
ไอ้เหี้ย เหี้ย
<laughs>
เราใหญ่ช่วย
เปลี่ยนชื่อก่อนอุ๊ยอุ๊ยวางสายไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหวางสายแล้วต่อยหน้ากูด้วย โอ้โหเรากูช้าจังวะ
เซิร์ฟนี้คนซิมสาวเยอะวะ
โอ้โหถ้าที่กูดูนะมีเยอะอยู่แหละ
ไอพวกซิมอะ
เนี่ย
ไอพวกซิมมาเหรอ
เออแม่งนั่งรถกับไอ้เฟิร์นแล้วเนี่ย
<laughs> เยอะ เยอะมาก
เฮ้ยไอ้เฮียเมย์อย่าลืมกินข้าวนะไอ้เฮียเรา
อ่ะกูใส่ของจริงไปเลย
เอ้ย
ไม่มีข้าวกินด้วยไอ้สัตว์แดกสบู่ได้ปะเนี่ย
ไอ้คุยใครเขายืนซ้อนกูวะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรครับ
ไอ้หน้าเหี้ยที่ไหนเขายืนซ้อนผมวะผมแต่งตัวไม่ได้กดเปิดไม้ด่าได้วะไอ้เหี้ย <laughs> กูจะแต่งตัว
ใช่ครับประเทศนี้เยอะมาก
ฮะ
กดตัวอะไรพูดวะ
กดตัว N ไง
ผมแหกตามองอะไรไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
<laughs>
ผมอยากแต่งตัว คุณแต่งไวๆหน่อยได้ไหม โอเคมันไปแล้วไอ้เหี้ยนี่มันไปไว
โอเคดี
ดียังดีมันรีบเล่น
ไอ้เฟิร์นนี่เขาโดนผู้ชายตอมอยู่ตลอดเลยนะ เนื้อหอมว่ะ
เขาเลยปิดไมค์ไงปิดหูฟังหน่อยเห็นไหมน่ะ
เออไอ้เหี้ยเราผู้ชายแบบตามไม่ติดเออตามไม่หายเลยอะเห็นปะ
ตามไม่ติดเลย
ไม่ไม่ไม่แต่คนนี้แบบรีพายรูปกูอยู่ แล้วมึงถอดเสื้อทำไมเนี้ย
มันร้อนไง
ร้อนที่อะไรแดดไม่มี
ไม่รู้อ่ะกูเดี๋ยวกูกลายเป็นหมาป่าแล้วมันเสื้อผ้ามันขาด
อ๋อแบบเดี๋ยวพอกลับร่างแล้วไม่มีเสื้อใส่กูเข้าใจกูเข้าใจ
ใช่เพราะตอนนี้มันพระจันทร์ไอ้นี่แล้วไงพระจันทร์มาแล้วไง
เฮ้ยแต่มันก็ครึ่งอยู่นะมึงรีบเหี้ยอะไรเนี่ย
กูไม่เต็มไงทำไมอ่ะ
<laughs>
นนท์ว่าไง BM หรือเบนซ์
บีเอ็ม
ตอนแรกพี่ว่าจะซื้อไอ้นี่ไงเครื่องบินเจ็ต
อืมอืม
เออดีละ
อืม
ไปเลย
ไอ้เหี้ยไปซื้ออะไรก็ซื้อเรื่องของมึง
เออ
อุ้ยเหี้ยรถคว่ำ
อี บีบแต่ อีบีบแต่เราว่าเราไม่น่าจะนั่งรถด้วยกันได้นะ
เหี้ย ผมว่าขับรถดีเว้ยแต่ผมไม่รู้ว่ามันทางโค้งอย่างนี้มันจะเลี้ยวแล้วพลิกเลย
อืมใช่
เผ็ดเลยอะดีใช่ไหมเข้าใจอ่ะ
คนละพลิกไอ้บ้า เนี่ยมีแฟนแล้วหลอนหมดแล้วไม่มีดีกว่าวันหลังผมอะ
จริง
เออดูไว้เป็น
ใช่ไหมนนท์
อุ๊ยอุ๊ยไม่เราก็ต้องรอก่อน
ตัวอย่างละ
เราก็ต้องลองมีก่อนนะ
ผมไม่มีหรอกมีแล้วเดี๋ยวเป็นแบบพี่สติสตางค์ไม่ค่อยจะดีเพอเจอร์
<laughs>
<laughs> พี่ไม่เห็นมีกุญแจนะ
1,200ไม่มีตังค์ด้วยไอ้เหี้ย
นั่นดิ
พี่มิกมาใช่ไหมพี่
มันมีสักรักพ่อปะไอ้เหี้ยมีไททันด้วยไอ้สัตว์
สักไม่สักแม่งว่าไอ้เหี้ยยืนไม่นิ่งเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไปสักก็ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่สักแม่งละ
เออรอกูก่อนรอก่อน
ถอยดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยงอนแล้วโดนต่อยไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> เป็นเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่ขับมันไม่มีปีไม่มีคุยไอ้เหี้ย
สรุปเพิ่งเข้าหรือสักพัก
สักพักหนึ่งอะเพิ่ง
เพิ่งเข้าสักพัก
เข้าวัน
เอาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอเอ้ยของ
<laughs>
เข้า
กู
ไม่
ไปก่อนไม่รอแล้วนะ <laughs> เหมือนกูด้วยไอ้สัส มึงเสียหลักตรงไหน
ลืมคาดเข็มขัดไอ้เหี้ยเกือบตายไอ้เหี้ย
อย่างชอบเลย
โรงพยาบาลโรงหมออยู่ไหน
ไปโรงพยาบาลแล้วเหรอเพิ่งออกมาไม่ใช่เหรอ
ไปโรงพยาบาลแล้วหมออยู่ไหน <laughs> หมอคุณหมอ คุณหมอเชื่อเหลือไม่ถึง 2% นะเลือดอะ
มึงขับ <laughs> มึงขับยังไง
ไอ้เหี้ยกูอะชนอย่างเดียวไม่เท่าไหร่มึงมาเหยียบกูซ้ำอีกไอ้เหี้ย แดกเป็นทุ่งเลยว่ะเราอะรถเราแม่งแรงว่ะ
ใช่ไหม
อืม
รถไม่แรงอย่าแซงนะครับ
อืมรถแม่งแพงที่หมายเลยในประเทศเนี้ย
เท่าไหร่อ่ะ
เป็นแสน
เป็นแสนอะ
ไอ้ยามี 13,000
มึงทำงานกันหูตาเหลือกไอ้เหี้ย10 รอบอะ
เออ
จริง
เหี้ย
จริงเลยเฮ้ยเอ้ยหลับ
ทำกันน้ำลายไหลในชีวิตจริงอะ รถที่ให้ก็อย่างเกลือไอ้เหี้ยเอ้ย
พญายมข่มธรณี
อัคคีสาแสง
อุ้ยแล้ว
อุ้ยชนทำไมเนี่ย
<laughs> อย่าชนกูทำไม
ไม่ร้อง